คุณมิกครับ โฆษณาที่ผ่านๆมาของคุณมิกเนี่ย ผมยอมรับเลยนะครับ ว่ามันยอดเยี่ยมมากจริงๆเลยครับ B-Quik เท่ากับยาง <laughs> ตอนนี้ใครๆก็จำได้ไปหมดแล้วนะครับ ใช่ครับ แต่ว่า B-Quik เท่ากับน้ำมันเครื่องนี่สิครับ ผมว่ามันดูแอบกระซิบกระซิบไปหน่อยอะครับ รอบนี้ ผมขอเน้นแบบภาพจำเลยได้ไหมครับ เอาแบบตะโกนเลยนะครับ สู้ๆนะครับคุณมิก
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องที่ B-Quik เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถยนต์มาแล้วทุกประเภท ไม่ว่า eco ซีดาน รถตู้ แท็กซี่ กระบะ สปอร์ต เอส ยู วี เอ็ม พี วี ไฮบริดและโอ้โห อีกมากมาย ยกเว้นคันนี้ครับ เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถยนต์มาแล้วทุกยี่ห้อทุกสัญชาติ ทั้งญี่ปุ่น จีน อเมริกา อังกฤษ อิตาลี เยอรมัน และอีกมากมาย เรามีน้ำมันเครื่องมากมายหลายยี่ห้อ และเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถมาแล้วเป็นล้านคัน ถ้านำรถมาเรียงต่อกันจะมีความยาว สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางจากกรุงเทพ ไปถึงไซบีเรีย เรามีกว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศ อยู่ไหนก็เจอ มาตรฐานเดียวกันหมด ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่แค่ยาง แต่น้ำมันเครื่องต้องที่ B-Quik ภาพจำหรือยังครับ